เทศบาลตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย มีความประสงค์ที่จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณ เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ เงินอุดหนุนสำหรับโครงการก่อสร้าง ซ่อมแซม ปรับปรุง ทางหลวงท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2563 การใช้เงินงบประมาณที่เหลือจ่ายจากการจัดซื้อจัดจ้าง โครงการก่อสร้างถนนลาดยางผิวจราจรแบบแอสฟัลติกคอนกรีตสายริมคลองแม่มอก หมู่ที่ 4 เชื่อมต่อหมู่ที่ 6 โครงการต่อเนื่อง ตำบลเมืองบางขลัง อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย รหัสทางหลวงท้องถิ่น สทท 62040 เป็นเงินงบประมาณ 1,334,000 บาท ผิวจราจรลาดยางแอสฟัลติกคอนกรีตกว้าง 5 เมตร ยาว 510 เมตร ผิวแอสฟัลติกหนา 0.05 เมตร วัตถุประสงค์ของโครงการเสริมสร้างกิจกรรมการผลิตภาคการเกษตร การขนส่งสินค้าทางการเกษตร การเดินทางสัญจรคมนาคมทางถนน และป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการสัญจรในเส้นทางดังกล่าว หลักการและเหตุผล ถนนลาดยางผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตสายริมคลองแม่มอกหมู่ที่ 4 เชื่อมต่อหมู่ที่ 6 เนื่องจากสภาพการใช้งาน เป็นหลุมเป็นบ่อ เกิดจากอุทกภัยทุกปี อีกทั้งยังเป็นเส้นทางสัญจรไปมาและใช้ขนส่งพืชผลทางการเกษตร ซึ่งผู้ใช้ถนนได้รับความไม่สะดวกทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและดูแลรักษาความปลอดภัยของประชาชน จึงเห็นว่ามีความจำเป็นที่จะต้องก่อสร้างถนนขึ้นมาใหม่ ประชาชนที่ได้รับผลประโยชน์จำนวน 300 ครัวเรือน ราษฎรในพื้นที่ประมาณ 1,500 คน ผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินการโครงการ 1. ราษฎรได้ใช้ถนนในการคมนาคมและด้านการเกษตร 2. ราษฎรมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 3. ราษฎรมีรายได้จากการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรที่รวดเร็วขึ้น 4. มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนท้องถิ่น